สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้าพฤษภาคมสองห้าหกสี่ เวลาบ่าย แก่ๆมาอัดคลิปเล่น เพลิดเพลิน เก็บข้อมูลเอาไว้ดู ภายใน ข้างหน้า อีกสิบปียี่สิบปีห้าสิบปีแล้วแต่เนาะ เก็บข้อมูลว่าวันนี้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ในบ้านเรามีอะไรที่น่าสนใจพอที่จะพูดได้ มันมีหลายเรื่องหลายอย่างหลายอย่างนะแต่บางอย่างก็พูดไม่ได้ พูดไปแล้วไปกระทบกับสิทธิเสรีภาพของคนอื่น ไปกระทบ กับความ คิดความอ่านของคนอื่นเราก็ไม่ต้องไปคิดเพราะมันจะเกิดความขัดแย้ง แล้วก็พยายามสรรหาแต่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น มาเล่าสู่กันฟังเอาเป็นบาง ร้อยส่วนเนี่ยเอามาแค่สองส่วนหรือเอามาส่วนเดียวก็ได้เนาะ <coughs> วันนี้ ก็จะรายงาน เรื่องโควิดนะฮะ โรค มหันตภัย ที่จะฆ่าชีวิตมนุษย์ <laughs> ไม่แบบไม่ปานีปาใส เป็นแล้วไม่กี่วันเสียชีวิต ถ้าร่างกายไม่ต้านทานไม่เพียงพอ มีโอกาสเสียชีวิตได้มากเลย วันนี้เอาเพราะในประเทศไทยในประเทศไทยเรานะ ติดใหม่ สามพันสองร้อยยี่สิบหก อันนี้บวกทั้งทั้งประเทศนะนะในเรือนจำด้วย ประเทศเรา ติดโควิดสะสมมาคือ คือเริ่มตั้งแต่ครั้งแรกอะที่ติดมาจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยประมาณแสนสาม ที่หายไปก็มีนะ คือมันเขาจะเก็บตัวเลขสะสมไว้ว่าเออทั้งหมดติดจิตติดจิตติด ติดกันกี่คน พูดติดติดขัดขัดยังไงก็ไม่รู้ วันนี้หายกลับบ้าน สามพัน เก้าสิบสี่ คน แต่ว่า รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล ในโรงพยาบาลสนามกี่คน ก็ยังหาตัวเลขไม่ได้ แล้ววันนี้เสียชีวิตยี่สิบหกคน ก็ไม่ใช่น้อยนะ เมื่อวานสามสิบวันนี้ยี่สิบหก นี่เฉพาะโควิดอย่างเดียวนะ และเสียชีวิตอย่างอื่นล่ะ กับโรคอย่างอื่น โดยเฉพาะอุบัติเหตุนะ ประเทศไทยประเทศไทยเรานี่เป็นเป็นแชมป์อยู่แล้ว เสียชีวิต จากอุบัติเหตุบนท้องถนนอย่างอื่นก็มีน้อยนะ เป็นท้องถนนทีนี้ทั่วโลกทั่วโลกนะวันนี้ติดสะสมมา ตั้งแต่เริ่มมีโควิดมานี่ที่เก็บตัวเลขมาได้เนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดล้านคนโอ้ไม่ใช่น้อยนะ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดล้านคนเอาแบบ ตัวเลขอย่างนี้เนาะ แล้ววันนี้ติด ทั่วโลก สี่แสน หกหมื่นเก้าพัน กว่าคน เสียชีวิตสะสมมานะตั้งแต่เริ่มติดมา สามล้านสี่แสนกว่าคน วันนี้เสียชีวิตเฉพาะวันนี้นะ แปดพันแปด แปดพันแปดร้อยกว่าคน รักษาหาย รักษาหายสะสมเนี่ย ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าล้านคน เฉพาะวันนี้หายกลับบ้านนะ เจ็ดแสนกว่าคน นี่ถือทั่วโลก ข้อมูลที่เก็บเอาไว้เนี่ยมีทั้งในประเทศ แล้วก็ทั่วโลก แต่ไม่ได้เก็บข้อมูลประจำแต่ละจังหวัดโอ้โหนั่นคงจะยุ่งยากเนาะ วันนี้ประเทศไทยเราขึ้นมาเป็นอันดับที่ห้า แปดสิบห้า นะแปดสิบห้าเมื่อวานรู้สึกจะแปดสิบแปดวันนี้แปดสิบห้าแสดงว่า นะอัตราการเร่ง ไม่ยอมไม่ยอมลด เพิ่มขึ้นทุกวัน เพิ่มขึ้นทุกวันน่าโอ้น่ากลัวเหมือนกัน อันนี้โควิด โรคมหันตภัย บางคนก็มองว่า นี่เนี่ยคือสงครามชีวภาค ที่จะฆ่ามนุษย์ <laughs> เวลาทำสงครามเขาต้องผลิตอาวุธ ผลิตระเบิด ผลิตยุทโธปกรณ์ เอาคนมาฝึก ใช้งบประมาณเยอะที่จะไปต่อสู้ เพื่อแย่งชิงทรัพย์สมบัติแย่งชิงพื้นที่แย่งชิง ทรัพยากรที่มีบนโลก แต่สงครามสมัยใหม่ไม่เป็นอย่างนั้นเสียแล้ว เขาทดลองอะไร ชีวภาคเนี่ยอินทรีย์ชีวภาคขึ้นมาเนี่ย เชื้อโรคชีวภาคเนี่ย ส่งไปฆ่าประเทศใดประเทศหนึ่งได้ทั้งหมด โดยใช้งบน้อย แล้วก็อะไร คนที่เสียชีวิต ไม่มีคู่กรณี นะเช่นอย่างว่าประเทศกไปรบประเทศขออย่างเงี้ย ประเทศกนี่ก็เป็นคู่กรณีกับประเทศขอ แต่ถ้าส่ง ชีวภาคอันนี้ไปเนี่ย คนตายไม่มีไม่มีคู่กรณี คือคู่คู่คู่กรณีกับโลกแต่จะไปฟ้องโลก ฟ้องกับโลกมันโรคภัยไข้เจ็บมันได้ไหมก็ไม่ได้อืมน่าคิดนะ อันตราย อันนี้โควิดประจำวัน ที่ยี่สิบห้าวันนี้นะ ต่อไปก็สภาพอากาศ ก็ยังร้อนอยู่เหมือนเดิมร้อนมากเลย ร้อนขึ้นทุกวัน มันจะมีใครไม่มีรัฐบาลไหนมีประเทศไหนที่จะ ออกมารณรงค์เพื่อ รักษาสมดุล ทางธรรมชาติไว้ได้ นับวันเราจะรีร้อนขึ้นทุกวันทุกวัน รุ่นลูกรุ่นหลานเราจะทำยังไงอยู่กันกันยังไง จะอาศัยแต่แอร์อย่างเดียวไม่ไหวนะ ค่าไฟฟ้าก็แพง แล้วจะผลิตไฟฟ้าไฟฟ้าแต่ละ แต่ละแห่งแต่ละครั้งเนี่ยก็ใช้งบประมาณไม่ใช่น้อย ฉะนั้นเราจะช่วยกันยังไง ยังคิดไม่ออก หาไม่ออกบางบางประเทศประเทศใหญ่ๆจะให้เขารณรงค์เพื่อลดภาวะโลกร้อนมันก็ไปกระทบกับธุรกิจของเขาเขาก็ไม่ยอม มันเกี่ยวพันกัน อากาศร้อนมาก เดือนนี้เป็นเดือนพฤษภา ตามตาม โบราณก็แล้วมันเข้าหน้าฝนแล้วเนาะ แต่ฝนก็ยังไม่มา อันที่จริงมันก็ เมฆมันก็ตั้งเขามาทุกวันนะวันละหลายรอบนะ พอตั้งเข้ามาปุ๊บสักพักก็หายไปมืดมาเหมือนทำท่าจะตก แต่ก็ไม่ตกหายไป บางทีมืดมาตกนิด ตรงตรงโน้นบ้างตรงนี้บ้างแต่ไปไม่ทั่ว อันนี้ก็หายไปอีกแล้ว ถ้าเป็นคนสมัยโบราณ นะสมัยโบราณก็บอกว่าต้องมีอะไร ที่เป็นสิ่งมหัศจรรย์อยู่บนพื้นที่ตรงนี้หรือว่าประเทศนี้ บริเวณนี้ เพราะเขามีความเชื่อว่า เวลาเมฆมันลอยมาฝนทำท่าจะตกก็มีมาอะไรมาดลบันดาลให้มันเมฆ ลอยไปที่อื่นเขาบอกว่ามันมี มีสิ่งที่ไม่ดีอยู่บนโลกใบนี้อยู่อยู่บริเวณสถานที่แห่งนี้ ก็ทำการ อะไร ลงคาถาอาคมอะไรหลายอย่างสมัยก่อน นะจะเป็นอย่างนั้น แต่นั้น เป็นเรื่องเก่าแล้วเนาะ เรื่องใหม่แล้วเขาก็พิสูจน์กันมาเป็นวิทยาศาสตร์แล้ว ว่า มันไม่มีอะไรหรอก บนโลกบนบนโลกตรงเนี้ย ไม่มีสิ่งมหัศจรรย์อะไรหรอกมันเป็นสภาพของสภาพดินฟ้าอากาศ เมื่อมันร้อน อพอความเย็นมาปุ๊บมันก็เกิดเป็นลมพอเกิดเป็นลมปุ๊บมันก็พัดเอาก้อนเมฆไปตามหลักวิทยาศาสตร์เขาว่าไว้อย่างนี้ เราก็ศึกษา เราเรียนเพื่อจะให้เข้าใจเนาะ อีกหน่อยอีกสิบปียี่สิบปีข้างหน้ามันอาจจะเปลี่ยนก็ได้ บอกไม่ใช่มันเป็นอีกแบบนึงอันนี้เราก็ต้องศึกษากันต่อไป อันนี้สภาพดินฟ้าอากาศ การบ้านการเมืองเป็นไง โอ้บอกแล้วแต่เมื่อวานว่า ไม่อยากเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการเมือง การเมืองมีแต่ผลประโยชน์มีความขัดแย้ง ก็ดูกันห่างๆฟังหูไว้หู อย่างที่บอกข่าวจริงมันมีน้อย ข่าวปลอมมันเยอะ พอฟังแล้วก็ปวดหัว เมื่อก่อนจะดู ดูโทรทัศน์นะ ตื่นเช้ามา อาจจะเปิดโทรทัศน์ดูข่าวช่องโน้นช่องนี้กลางวันก็เปิดตอนเย็นก็เปิดดูข่าวตลอด ปรากฏว่าโอ้มันมัน ทำให้เครียดทำให้ปวดหัว มันเหมือนกับมันจะทะเลาะกันเหมือนมันจะฆ่ากัน ต่างคนต่างไม่ยอมกันอ่ะพออยู่สักพัก จับมือกันได้แล้ว ไม่มีอะไรเล่นละครกัน โอ้มันน่าปวดหัว เพราะต่างคนต่างมีผลประโยชน์ต่างคนต่าง แสวงหาอำนาจซึ่งกันและกัน ก็ทำให้การเมืองเป็นเรื่องที่น่าปวดหัว เลยไม่อยากติดตามอยู่ห่างๆดูเข้าไปห่างๆแต่ถ้าไม่ดูเลยก็ไม่ได้นะ เพราะว่าสถานการณ์ปัจจุบันนี้มัน มันมีผลกระทบ เกี่ยวกับ การบ้านการเมืองเนี่ยข่าวลือเนี่ยเหมือนกัน ลือในทางไม่ดีก็เกิดเหตุการณ์ไม่ดี ถ้าแก้ไม่ทัน แก้ไขสถานการณ์ไม่ทัน เรื่องร้ายๆก็จะเกิดขึ้น ปัจจุบันคนเสพข่าวก็รู้สึกจะตั้งสติได้บ้าง แต่บางคนก็โอ้โห พอเห็นข่าวขึ้นปุ๊บไม่ได้อ่านเลยไม่ได้วิเคราะห์เลย ส่งต่อๆกันไปเป็น <laughs> เข้าไลน์คนนั้นเข้าไลน์คนนี้ขึ้นตรงนั้นตรงนี้ อ้าวสืบไปสืบมาวันสองวันอ้าวข่าวปลอม อยู่ยากเนาะ ลำบาก ความเปลี่ยนแปลงของโลกมันไปเร็วมาก เมื่อก่อนนี่นะ จะเปลี่ยนแปลงแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งใช้เวลาเป็นล้านปีนะ ยกตัวอย่างยังไง ยกเมื่อก่อนเมื่อก่อนเนี่ย เราบอกว่าเราเกิดมาจาก วานอนเนี่ย สปิซี่ลานลาวานอน วานอนก็ต้องมีหาง พออยู่บุมาปุ๊บหางหายไป ช่วงที่หางหายไปเนี่ยใช้เวลาเป็นล้านปีนะ อ่า แล้วก็ วานอนเวลามันเดินเดินสี่ขา ก็จะพัฒนาจากสี่ขา ขึ้นมาเป็นสองขาโดยใช้อีก ขาข้างหน้าเนี่ยมาเป็นมือก็ใช้เวลาเป็นอีก เป็นล้านปี แต่ปัจจุบันนี้ก็มันเร็วนะ เร็วมากเลย คนไหน ประสบอุบัติเหตุประสบอุบัติเหตุแขนขาด แขนไม่มีเขาใช้แขนเทียม แป๊บเดียวได้แล้ว <laughs> เอาเอาหลักวิทยาศาสตร์เอาเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาช่วย <laughs> แล้วมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปอีกเยอะโดยเฉพาะทั้งด้านไอทีนี่นะ เปลี่ยนแปลงไปเยอะร่างกายเราก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะ อีกวันหนึ่งข้างหน้าเราก็อาจจะ จำตัวเองไม่ได้ว่าเออเมื่อก่อนเนี่ย หน้าตาเป็นอย่างนี้ ต่อไปไม่รู้จะเป็นยังไง มันเป็นไปได้นะ เช่นอย่างคนรุ่นใหม่สมัยปัจจุบันเนี่ยคนไทยเนี่ย หน้าตาเป็นอย่างเงี้ย ไม่ชอบ ชอบแบบไหนชอบแบบเกาหลีอ่ะไปทำศัลยกรรมใช่ไหม บางทีอาจจะจำตัวเองไม่ได้เลยนะแบบโอ้ก่อนทำสัญญาศัลยกรรมเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงตอนนี้เปลี่ยนไปแล้ว แต่อีกหน่อย เกิดเขานิยมคนผิวดำขึ้นมาก็เดี๋ยวก็ไปทำเป็นผิวดำอย่างเงี้ยมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆความเปลี่ยนแปลงมันไปเร็วมาก นึกๆดูแล้วก็ ชีวิตเนาะ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า คำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นคำสอน ที่เป็น คำเป็นหลักสากลคือมันมีอยู่มันมีอยู่ประจำโลกของมันอยู่แล้ว พอเกิดขึ้นมาตั้งอยู่สักพักแล้วก็ดับไปไม่ว่าจะคุณจะอยู่ประเทศไหนนับถือศาสนาอะไร รับประทานอาหารอะไรดำรงชีวิตยังไงร่ำรวยขนาดไหนมีอำนาจขนาดไหนคุณก็ตกอยู่ในความเป็นจริงทั้งสามอย่างนี้ ตามหลักคำสอน พรุ่งนี้เป็นวันวิสาขะแล้วเนาะ วันคล้ายวันประสูติตรัสรู้ปรินิพพานของพระพุทธเจ้า ก็เกริ่นธรรมะเอาไว้ก่อน <laughs> เพื่อความสบายใจ คิดอะไรไม่ออกก็เอ้ย เดี๋ยวมันก็ไปแล้วชีวิตเดี๋ยวมันก็ตายแล้ว ไม่ต้องไปเครียดอะไรมากนะ มันก็ได้ชั่วพักชั่วครู่เหมือนกัน ถ้า ปฏิบัตินานๆมันก็จะได้เป็นหลายๆชั่วโมงเหมือนกันนะ เขาเรียกปลงตก การปลงตกหรือการปฏิบัติธรรมนี่บางทีมันก็ มันก็ดี ถ้าคนทำได้ มันก็มีความสุข แต่เราทำได้แค่อึดใจเดียวบางทีอึดใจเดียวนะเอ้ยปลงตกกูไม่เอาอะไรแล้ว สักพัก <laughs> กลับมาอยากได้โน้นอยากได้นี่อีกแล้ว โอ้เป็น นั่งนั่งอยู่โอ้ชีวิตนี่น่าเบื่อหน่ายเนาะ ไม่รู้จะเอาไปทำไมอีกไม่กี่วันก็จะตาย พอเห็นเขา รถเบนซ์วิ่งผ่านหน้าบ้านมาปุ๊บโอ้ยอยากจะมีรถเบนซ์สักคัน <laughs> เอาเลยกลับมาแล้ว ความคิดเป็นอย่างนี้นะ เอาละวันนี้จบแค่นี้ก่อน พรุ่งนี้ว่าต่อความเปลี่ยนแปลงของโลก